ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการดำเนินงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเพชร ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ตั้งอยู่ เลขที่ สอง หมู่ สี่ ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดย นางสาวลมัย พรหมสอน ผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์ณัฐวรรณ อัครนันทพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูผู้สอน สิบเก้า คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบหก คน โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรฐานตัวบ่งชี้ ซึ่งประกอบด้วย ห้า มาตรการ ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร มีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการจัดประกวดห้องเรียนสีขาวในแต่ละชั้นเรียน มีการมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวในระดับดีเด่น มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ดังนี้ กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดและวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด ระดับกลุ่มโรงเรียนปากช่อง และระดับอำเภอปากช่อง กิจกรรมสภานักเรียน การแข่งขันทักษะด้านวิชาการ ด้านทักษะทางวิชาชีพ ด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามความถนัด กิจกรรมพัฒนาทักษะทางวิชาชีพระยะสั้น โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร ทำดีด้วยหัวใจ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ การเข้าร่วมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา การอบรมนักเรียนแกนนำหลักสูตรการจัดค่ายผู้นำ สพฐ สร้างสรรค์ปันสุข โอเบคแชริ่งแฮปปี้เนสแคมป์ โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดนครราชสีมา การเข้าร่วมโครงการรณรงค์ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น สต็อปทีนมัม โดยองค์การบริหารส่วนตำบลจันทึก กิจกรรมคิกออฟ รณรงค์ความปลอดภัยทางถนน และเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ณ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย การเข้าร่วมประกวดเยาวชนต้นแบบ เก่งและดี ทูบีนัมเบอร์วัน และทีนแดนซ์ไซน์ ระดับอำเภอปากช่อง ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมเทคโนโลยี กิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธง สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร มีการบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบคาคัส สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีคลินิกเสมารักษ์คอยให้คำปรึกษากับนักเรียนในโรงเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร มีตู้เสมารักษ์ และเฟซบุ๊กเพจ ชมรมคลินิกเสมารักษ์ และชมรมเจนแซด โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร โรงเรียนประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร รับร้องเรียน ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการการดำเนินงาน มีการทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย และมีการดำเนินกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยจัดกิจกรรม ณ ศูนย์เรียนรู้ยาเสพติด โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ระหว่างคณะครูและนักเรียนแกนนำทั้งสี่โรงเรียน โดยมีนักเรียนแกนนำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และครูแกนนำโรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร เป็นวิทยากรดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งสี่ฝ่าย ให้แก่นักเรียนแกนนำและครูแกนนำจากโรงเรียนเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ทั้งสามโรงเรียน ซึ่งประกอบด้วย โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม โรงเรียนบ้านเขานมนาง และโรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ การขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร ด้วยรูปแบบ Zero Drug Model การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice Zero Drug Model ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ หรือ Deming Cycle เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงาน ซึ่งประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน คือ Plan วางแผน Do ปฏิบัติ Check ตรวจสอบ และ Action การปรับปรุง พร้อมดำเนินงานตามรูปแบบโมเดล ดังนี้ Z Zero วางเป้าหมายให้จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเป็นศูนย์ E Enforce บังคับใช้นโยบายและโครงการกิจกรรมของสถานศึกษา R Relation มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง O Opportunity เปิดโอกาสให้นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในเครือข่าย D Decline นักเรียนรู้จักการปฏิเสธ หลีกเลี่ยงจากผู้ที่เกี่ยวข้องชักชวน R Revisit ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านสองครั้งต่อปีการศึกษา U Understanding เข้าใจในความแตกต่างระหว่างนักเรียน G Guidance คลินิกเสมารักษ์มีการแนะแนวให้คำปรึกษากับนักเรียน
รางวัลและผลงานระดับสถานศึกษา โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร ได้รับรางวัล เสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโครงการการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดนครราชสีมา โดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สองติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย สี่ ปีต่อเนื่อง โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ จากเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ในการเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรับการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร ได้รับการประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเกณฑ์มาตรฐานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพดีเยี่ยม รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปสั้นต่อต้านยาเสพติด ในการอบรมนักเรียนแกนนำ หลักสูตรการจัดค่ายผู้นำ สพฐ สร้างสรรค์ปันสุข โดยใช้กระบวนการลูกเสือ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดนครราชสีมา อ่างห้วยยาง โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร ได้รับรางวัล โครงการสร้างสันติภาพโลกด้วยการรวมใจรวมพลังนั่งสมาธิ ในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก โรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร ได้รับการประเมิน โรงเรียนคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับผ่านดี ผู้บริหารและคณะครู ได้รับรางวัล ครูดีมีคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ